คุณผู้ชมคะช่วงนี้จะพาไปพูดคุยถึงหนุ่มหล่อคนนี้ต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งของทางช่องสามมากๆเลยนะคะสำหรับริววชิรวิชญ์ค่ะต้องบอกว่าเราได้เห็นนะคะละครหลากหลายเรื่องแล้วที่ได้เจอริวนะแต่ปีนี้เป็นปีที่ปังของเขามากจริงๆวันนี้มาอัปเดตกันดีกว่าว่าจะมีละครเรื่องอะไรกันบ้างนะคะไปฟังจากริวค่ะ
ปังที่สุดในปีนี้ดิวว่าน่าจะเป็นผลงานละครครับเพราะว่าเหมือนจริงๆก่อนหน้านี้ดิวแบบถ่ายละครติดๆกันมาตลอดโดยที่ว่ายังยังไม่ได้มี on air เพราะว่ายังไม่ได้ปิดกล้องแต่ว่าอย่างปีนี้โชคดีที่ว่า ละครริวมีจะ on air นะประมาณสามเรื่องติดๆกันเลยครับใช่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่แบบผลงานเรามีให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนได้ดูครับผม
เออแฟนๆหายคิดถึงกันแน่นอนปีนี้
ครับหายคิดถึงครับ
เอออะยังไงบ้างมีเรื่องอะไรบ้างคะปีนี้ เรื่องแรกที่จะได้ดูกันก่อน
ก็ที่ที่เพิ่งจะจบไปก็คือเรื่องเจ้าพระยาครับเป็นหนุ่มสุพรรณ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าวันที่หกมิถุนายนจะเป็นละครเรื่อง มาตาลดาครับผมที่จะ on air แล้วก็ ปลายช่วงปลายปีจะเป็นอุบัติรักเกาะสวรรค์แล้วก็ตอนนี้เพิ่งจะเปิดกำลังจะเปิดกล้องเรื่องใหม่ก็คือเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวครับ
โอ้ปังจริง
ครับผมก็สาธุครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสริวครับ
อืม
จริงๆจริงๆดีใจแล้วก็ เอ่อหมายถึงว่าทุกคน ทีมงานตั้งใจมากๆแล้วก็พอผลออกมาก็รู้สึกว่า หายเหนื่อยครับแล้วก็แบบดีใจที่เป็นแฟนทุกคนติดตามแล้วก็อย่างอย่างตัวละครริวในหล่อจริงๆตั้งใจเล่นให้ให้แฟนคลับเพราะว่าแบบมันใส่สุดพลังมากจริงๆนะฮะ แล้วก็ริวไปขอผู้จัดอาหลองครับขอพี่แก้วปิ้งไก่ครับ ไปขอคือเล่นได้เล่นค่ายอาหลองก็ต้องต้องต้องปิ้งไก่เราก็เลยบอกว่าผมขอเป็นส่วนหนึ่งของการปิ้งไก่ได้ไหมฮะเขาก็เลยให้ริว รับสืบทอดตำแหน่งปิ้งไก่ของเรื่องนี้ต่อจากพี่ก๊อฟครับผมพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ
เป็นยังไงฟินไหมพอได้เป็นปิ้งไก่ค่าย
ฟินครับผมได้ปิ้งกี่ตัวก็ฟินทุกตัวครับผมใช่ครับ
เออ อย่างงี้ก็ กระแสแบบบอกว่าแฟนๆตัดมาเป็นมีมอ่ะหน้าเราตลกตลก
ใช่มีมีริวโพสต์ใน ไอ จี เองด้วยว่าแบบเราดีใจแต่ว่าอย่างเรื่องอุบัติรักเกาะสวรรค์น่ะอันนั้นน่ะไม่ได้ปิ้งไก่แล้วคือเรื่องอยู่ที่ทะเลแต่ปิ้งไก่ก็คงไม่ได้ต้องปิ้งปลาครับผม ครับ
เออ ก็คือจะเป็นผู้สืบทอดมีมนี้ตลอดไป มีมปิ้งไก่ปิ้งปลาปิ้งอะไรได้หมด
ริวริวว่าอย่างอย่างค่ายอาหลองน่าจะมีมีคนที่แบบ คอยสืบต่อไปฮะการปิ้งไก่ครับผมแต่ว่ายังไงพี่ก๊อฟหรือพี่กันของเราก็คือยังคงเป็นตำนานในการปิ้งไก่อยู่เหมือนเดิมครับ
แบบนี้ผูกปิ่นโตกับค่ายอาหลองรัวๆเลยไหมของริว
ตอนนี้ก็สองเรื่องติดกันนะก็ก็ดีใจเพราะว่า กองกองอาหลองอ่ะคือคนชอบบอกว่าเขาแบบเขาเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่แบบจริงๆแล้วพอพอเราได้ไปไปไปทำงานจริงๆอ่ะถ้าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่แบบพี่เขาดูแลดีมาก แล้วอยากให้นักแสดงทุกคนได้ลองถ่ายกับอาหลองฮะเพราะว่าแบบเราจะได้วิชาจากเขาเยอะไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่าบู๊ที่เป็นเอกลักษณ์จริงๆครับผม
เจาะออนแอร์ให้ได้รับชมกันนะคะสำหรับเลือดเจ้าพระยาเนี่ยก็เพิ่งจบไปเนาะแล้วก็เตรียมต่อในมาตาลตาค่ะขออภัยมาตาลดานะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยังมีอุบัติรักเกาะสวรรค์ด้วยค่ะรวมถึงอีกหนึ่งเรื่องที่รอปิดกล้องนะคะงานปังงานแน่นจริงๆเลยนะคะเขาบอกว่าถึงแม้เนี่ยเลือดเจ้าพระยาจะจบไปแต่ว่าเรตติ้งเนี่ยก็คือฉลุยเลยค่ะ happy มากๆเนาะยังคุยกับริวกันต่อนะคะบอกว่าแอบติดใจบทบู๊ซะแล้วคุณผู้ชมเป็นยังไงไปฟังค่ะ
แบบจริงๆจัง
ชอบ
ชอบเลยเหรอ
ใช่ชอบชอบชอบแต่ว่า คือ กับอาหลองคือเรื่องบู๊เขาแบบเขาปั้นจริงๆอะแล้วมันทำให้เราพอเราเห็นงานตัวเองทุกคนเห็นงานตัวเองทุกคนก็จะภูมิใจกับสิ่งที่แบบพวกเราเหนื่อยมาครับผมพี่สตันอย่างพี่สตันนี่คือต้องขอบคุณมากๆแบบแบบโอ้โหเขาทำให้เรา
เออ
ครับดูแบบ
เท่ดูอะไรอย่างงี้
ทะมัดทะแมงอะไรเงี้ยครับขึ้น
หลังจากนี้ก็คือบูมาได้รับได้รัว
รับได้ครับแต่ว่ากระดูกก็จะกรอบแกรบนิดนึงฮะอย่างเช่นหลังริ้วก็จะกรอบแกรบนิดนึงฮะเออครับผมแต่ว่าทำงานเต็มที่ครับ
ๆเออ อ่าอ่ะแล้วเรื่อง
เอาจริงๆแค่แค่แบบเขาดูผลงานเราอะ
เออ
ริวริวริวเหมือนแบบเป็นเป็นนักปิงปองมาก่อนอะแล้ววันนี้มีโอกาสได้มาช่องสามหรือว่ามาถ่ายละครมันก็มันมันเกินแบบ
อ่าอ่า
มันเกินกับสิ่งที่เราคิดไว้มาตลอดชีวิตอะไรเงี้ยก็ แค่แค่แค่เขาดูละครเราก็ดีใจแล้วครับเพราะว่าเราแบบเราก็ดีใจให้เราได้เล่นอะไรเงี้ยอืม
วันวันนี้เหมือนเราสนุกกับการแสดงละครมากขึ้นปะ วันเนี้ย สำหรับริว
สนุกกับใช่ครับเพราะรู้สึกว่ามันมันหาอะไรใหม่ๆได้ตลอดเลยแล้วจริงๆคือ พออยู่กองละครเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นเป็นครอบครัวเราไม่ได้เจอเราเราแบบเราทั้งวันเนี่ยเราก็เจอกับพี่ๆเขาอะไรเงี้ยเราก็คุ้นชินกับการ การเจอคนในกองถ่ายมากกว่าอย่างวันนี้มารับรางวัลก็คือ ไม่ได้เจอคนเยอะอย่างเงี้ยนานมาก แล้วริวเขินนะ <laughs> เขินแบบ
เห็นเมื่อกี้พูดเวทีใช่ไหม
ครับใช่ก็ตะกุกตะกักมานิดนึงเลยก็ขออภัยด้วยครับผม
นี่นะคะก็เรียกได้ว่าเห็นหนุ่มหน้าใสๆแบบนี้ต้องบอกว่าเขาชอบบทบู๊ไปแล้วนะคุณและที่สำคัญนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยด้วยนะบอกว่าคือดีใจมากเลยตอนนี้เนี่ยทุกวันนี้มาไกลเกินฝันจากนักปิงปองในวันนี้เนี่ยก็กลายเป็นนักแสดงที่แฟนๆได้ติดตามชมผลงานเนี่ยเขาบอกว่าก็รู้สึกดีใจในตัวเองนะคะก็ติดตามด้วยแล้วกันทุกๆผลงานของริววชิรวิชญ์นะคะ